จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากินข้าว ข้าวเช้าแหละ บ่ายสองแล้ว ข้าวเช้าตอนบ่ายสอง วันนี้ก็นี่ค่ะ นำเสนอ ซีอิ๊วน้ำปลา <laughs> ไม่ใช่ ปลาทอด ปลาทอดแบบกรอบๆเนี่ย ซื้อมาแบบ ที่เขายังไม่ทอดอะค่ะ เอามาทอดเอง แล้วก็มีต้มจืด ต้มจืด ผักรวม ใส่ผัก อันนี้กับข้าวเก่าเหลือ ผักดอง แตงกวา ปลาร้าสับ และน้ำพริกถ้วยเดิม <laughs> เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ มากินด้วยกันจ้า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันแรกก่อนเลย อันนี้เอา เอ่อ ตัวกระเทียม พริก แล้วก็ซอสถั่วเหลือง ไม่ใช่ใช้น้ำปลานะคะ มันจะออกดำๆหน่อย แล้วก็บีบมะนาวไปนิดนึง ให้มันตัดรสเค็มหน่อย มันก็มีจะมีรสเค็มเผ็ดเปรี้ยว จ้า กระเทียม เยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องคุยกับใครนะคะ หลังจากกินกระเทียมเสร็จแล้ว ขยำข้าวนิดหน่อย ไป ตามด้วย ปลา กรอบนะเนี่ยเพื่อนๆ เสริมแคลเซียม แล้วเดี๋ยวหลังจากคำนี้รู้เลยว่า หางปลาจะต้องทิ่มเพดานปาก ใครเป็นเหมือนเราบ้างอืม สำลัก สำลักพริก กาแฟชงเองค่ะ <coughs> แบบเข้มๆเลย ไม่หวาน แซ่บ มา มาเด้อ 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 กินข้าว กินข้าว ช้อนกลางไม่ต้องนะคะ เพราะกินคนเดียว ผัก น้ำพริกถ้วยเก่า บางคนก็ชอบขยำ บางคนก็ชอบแบบนี้เลย จัดไป อืม อืม อร่อย ปลากรอบมาก วันนี้อากาศข้างนอกไม่หนาวแล้วนะคะ ร้อนๆแล้ว <coughs> ผักดอง น้ำพริกนี้อร่อย <coughs> ตอนนี้สถานการณ์โควิด ทุกคนก็ต้องไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่หน้ากากเด้อ ล้างมือบ่อยๆเด้อ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ <coughs> กลับบ้านมาให้รีบ อาบน้ำ สระผม เสื้อผ้าที่เราใส่ไปข้างนอกก็รีบซักเด้อ มันจะเป็นการช่วยป้องกันเราอีกทางหนึ่ง แล้วก็ กินอาหารให้หลากหลาย ที่สำคัญพักผ่อนให้พอ จะได้ มีภูมิคุ้มกันแข็งแรง ไม่ป่วยง่าย เป็นห่วงนะจ๊ะ ไม่ว่าใครจะดูอยู่ที่ไหนก็ตาม เป็นห่วงนะคะ อยากให้ทุกคนแข็งแรง ว่า จะได้มี พลังกายพลังใจไว้สู้ กับการดำเนินชีวิตต่อไป อร่อย ทำกับข้าวกินเองอ่ะ มันจะประหยัดนะ แล้วเราก็สามารถควบคุมเครื่องปรุงเองได้ด้วย อืม หาข้าวกินเองนะ